What's your name? Your name, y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 our name.
พร้อมใส่นะ
โอ้ไอ้หนึ่งหนึ่งวันวันเพย์
โอ้ one man squad ว่ะ
เอ้ย
one man one man one man
ซุ่มนั่นขึ้นหลายแต่ว่าทั้งนานะไหมนั่นเนี่ยนะเห็นทั้งนาเหรอ
เออ ลงล่างลงล่างเอ้ยลงข้างบนเลย <laughs> ลงข้างบนเอ้ยมีปืนด้วยเหรอวะข้างบนอ่ะ
เจอกูซัด
ตกลงไปแล้วมั้ง
อ๋อมันปิงอิหยังกะด้อกะเดี้ย
เจอไหม
เจอ
อยู่ข้างหน้าเลย
เอ้า ก็มันลงวะ ลงไปวะ
เฮ็ดบาปมันให้เนาะ ถมเอาบักเดียว
<laughs>
นี่จบเรื่อง
กูยิงมันมาโดน
<laughs> แต่มันว่าหนีอ่ะ
เขาคือผู้เล่นใหม่นะ
มันว่าหนีเองอ่ะงั้นปล่อยไว้มันก็สิมาเป็นน้ำจอกอกเฮาอ่ะเขาสิได้ห้องเป้ย
ทำร้ายจิตใจเขาเกินนะ ทำร้ายจิตใจเขาเกินนะผู้เล่นใหม่นะ
เขาสิได้ห้องเป้ยเอ้ยย้อนมันแหละกันเฮามาขามันอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นนะเขายังไม่รู้เรื่องนะ
ซิมบ้าก็ใจร้ายเกิน
ต่ำสุดเกินไม่พูด
เออ เออวิ่งไปใส่เลยเว้ย
กูอะซ้ำมันสุด
ไป
ไม่ต้องพูดนะ
เปิดไม่ทามันก่อนเนี่ยก็ได้ดอกเพื่อเขาเปิดไม่บอกน้ำเฮา พี่ครับพี่ครับเห็นได
ไม่น่าล็อบบี้เลย
พี่ฆ่ากันตายคือเก่า
<laughs> ผู้หญิงเหรอครับพี่
ใจไม้
พี่ครับพี่
ผู้หญิงเหรอครับ
ใจไม้
ครับเองซ้ำเร็วกว่า
ผู้หญิงเหรอครับติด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 
ไม่ต้องพูดไปดิ
เจอละที่ส้มเกาะ เมืองข้างมีไหม
มันมันดอไปตรงเนี้ยเต็มตีเลย
มาร์คสามอ่ะนะ
yes ลมสีสีเลย
ไปทำไมนะ
เออ
ใครเจอกิฟตั้งไหม ฮะ ตั้งไหน
กูกู นี่เก็บตังค์กันนี่
เก็บไม่รู้ก่อน ขาดเดียวเนี่ย
มึงแดนมาเอาแล้วแม็กเทปก็อยู่นี่
ไปว่าไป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 
ขาดเธอ ขาดเธอขาดใจ
มีปลายไหมมีปลายไหม
มีไปไม่ให้เอาวะ
เอาหมด เอาหมดเอาหมด
เอาไปซ่ากัน เมไทยเอ็มซีวะ
เอ้ยมีรถนี่นี่เรามีรถเรามีรถ ไปกันดีกว่า เสียงยิงเมืองนี่ว่ะ นักเหลืองกำลังยิงกัน
กูบ่เสียกูบ่เสีย กูบ่เสียกูบ่เสีย
ไอ้ตั้มเนี่ยรั่วเลยนะจังหวะนี้
เขาเสียมันอยู่เดียตอนนั้นนะโอ้ยก็สิฟ้าวเรียนไปแต่พอได้ยินไอ้
ไปซองจิตซองใจ
เออ
กูนี่ไปก่อนโว้ย
เขาเสียอยู่เดียวเรียนเรียนไปแล้วน่ะแต่ว่าพอได้ยินไอ้ บอลว่าว่า กูเสีย
<laughs>
กูเขียนอ่อนเลยอย่างนั้น
เออ
โอ้
เปลี่ยนจากเด็กว่ะ
เอาอีกแล้ว ที่ทดสอบแล้วคน วี เอส รถเลย
อันนี้วันเอสซินไฟเยอร์ดิ
เอาอย่าเดี๋ยววัดเนาะ
วันเอสซินไฟเยอร์วะ
บอลเอเซนไฟไหม้
<laughs>
เฮ้ย นี่ปืนอะไรเฮ้ยมินิ มินิมาไออันนั้นน่ะเหรอเฮ้ย เท่จัด
แม่ง
เฮ้ยสิบบาทกับมีเอ็มซี เย็ดเคเท่จัด เฮ้ยแขนมึงเรียงเสียงได้พร้อมวะ นี่ไหม
เอ็มตีเหรอพี่ผมเล่นนะ
ขึ้นมาไหม เอ้ยแขนเรื่องแสงว่ะเหยียดเคเทจัด
เออ
<laughs> ข้าเดี๋ยวจะเบิ่งแขนสิ
แคนผมเหรอพี่
เออนั่นแหละ ออกแสงพร้อมวะ
ชุดแล้วมั้งผมผมผมได้ชุดด้วยนะ
แขนเรื่องเสียงเออโคตรเท่
เออโคตรเท่ไอ้สัส
เออว่ะ
โคตรเท่โคตรเอา
เหยียดเค
โคตรอันตราย
โคตรอันตราย
แขนออกแสงว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
เหี้ย
เดี่ยวแห้งหมดเลยสวมเลย
น่าจะมีรถหรือเปล่าบ้านนี้นี่
โตเกียวดีประพันธ์ว่ะ
เอาบ่มีเฉย
อันตรายโคตรอันตราย
หมู่ว่าหันไอ้เป่าแล้วถามว่า บอลใดบอลซาดิสตีว่าซั่น
อืม <laughs>
พ่อแสดงว่าแบบคิดออกไปซื้อแรกเลยอ่ะไอ้เป่า
พยายามจะไม่หัวซาแล้วนะ
<laughs>
มีรถมา
ทางขวาอย่างเงี้ยจะมีอยู่นะแต่เก่า
อย่างเงี้ยน่าจะมีอะพี่ตามรายถนนนะ
ทางไหนนะ
ไปสั่งยังแถวรายถนนน่าจะมี
ทางขวานี่แต่เก่า
ทาง
เออแต่เก่า
กูขวา
แต่เก่านะ
อ๋อ
อ้าว
แต่เก่า
โล่งจัดไอ้สัตว์
มีแต่รถตั้งว่ะ
เหี้ยงว่ะ
นี่หน้าโกดังนี้น่าจะมีอะไร
เก แกล้งกูแล้ว
มาร์กเหลืองนี่
ตอนนี้ก็มีพี่สามสี่
ข้าแต่เบิ่งแขนเลี้ยงเสียงไร <laughs>
<laughs> เฮ้ย
เอาไว้
ปืนแต่ละคนมันเท่จริงๆนะ
เอาไว้ใส่ไหมพี่เอาไปใส่ไหม
อะ
นี่ผมตอบจุดให้แล้ว
เฮ้ย เย็ดเข้นี่โชว์แขนว่ะ กูก็ไม่เห็นอยู่ดีอ่ะพี่บ้าน้อง หามเลย
ใช่เหรอ
เออกูต้องวิ่งชกกูถึงเห็นแขนตัวเอง
ก็เห็นนะผม ใช่ผมก็เห็นแล้ว
ประตูเปิดแล้วว่ะเฮ้ย ว่าคนรวยเปล่าเนี่ยเย็น
เดี๋ยวรถมาหลังโส
เอามันนี่แล้วสิได้รถพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เอาแม่เอาแม่ ไอ้มีคนยิงยิงทางขวานะเมื่อกี้
เออความมัน
ถล่มมันถล่มมัน ความปะ ยังอยู่ไหมเนี่ย
อยู่กระดังอยู่กระดัง
เห็นแต่ปลายปืนว่ะเก็บของเฉยเลย
เออคมจัดคมจัด
บักได้มาตั้งหม้อท่าไว้นี่อยู่
น่าจะมันอ่ะ สองตัวนะล่าสุดนะ
ไหนวะปีนหลังคาหรือเปล่าวะ
อยู่ชั้นล่าง
เออเห็นอยู่ฟังเฮาเมื่อกี้แหละตอนนี้ไม่เห็นแล้ว เอ้ซิมบาอ่อนไปยิงเอ้าซิมบายิงทึ่งสิ ไกลจัด นี่ตรงนี้สามสี่ตัว บายิงบึมบึมอยู่นั่น
เอาโดนเฉย
เฮ้ยกูยิงได้ยิงได้ห้าร้อยกว่าเมตรไอ้เหี้ย โอ้แล้วบักในโกดังหายไปไสวะ
อยู่แค่นั้นแหละ
มันไม่ปากเลยนะมันไม่หือไม่อือเลยอะ
รถวิ่งไปเลย
บ้านน้องมีคนโดดลงข้างบนหัวมึงอะ
หลังมาหลังมา จอดมันจอด เพียรถหลังมามากสมมา
อืมเห็นละ จอดแล้วก่อน อ๋อตรงนั้น
เอา
สมเลย
ตรงรูไหม
เออ
เอาสิบบาทไปยัง
เป็นลมแดด
<laughs>
เฟียวเฟียวมาปิดมาปิดมากสมนะ
เออเนี่ย
เป็นห่วงน้องชาย
นี่หินในวัน สวย นี่สามตัวนะ
บ่มีเน็ตเว้ย
มากสมมันวะ
ใช่ใช่
แม่นได้ โอ้ยเจ็บหนักเจ็บหนัก
เออ
หมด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 
ไม่มึงหลุดเหรอโอเค
ใช่
อ๋อ กูนึกว่าเป็นลมแดด แต่เป็นไปมาสม
หมดหมดหมด
แล้วจ้ะ
แปดคูณนาวเลย
ว้าวว้าว
โอ้ยาเก่าอันเขย่า
ว้าว เบา จะหมกบ่วะ
โอ้บ่มีคน
หมกว่ามีเลยวะ
มีมีมี drop ให้ drop ให้ เอาไหม
เอาเอาเอา
บ่มีคนไกลๆเลยว่ะ
มีคุณหัววันซบมันอ่ะ
ซ่อมได้
โอ้ มากินน้ำนะเด้อ
ซบนั่นน่ะเออซบมันอ่ะ
โอ้ แล้ว
<laughs>
นี่สโมกอ่ะ ไปแล้วไอ้เหี้ย หมดเวลา drop โดของแล้ว
เวลาโดเหรอ
เข้าไปในเมืองแล้ว
หมดเวลางั้นเหรอ
เสียงรถมา
รถขวา
รถมา
มีรถมาให้เราโดอีกแล้วนะโอ้มันโดนโดก่อนแล้วนะ
บ้านบนมี
ข้างบนเพียบเลย เจ็บมากน้ำเหลือง ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไม่เคยเห็นจ้า ยิงอยู่ไหนวะ
พี่พี่ฟิวตรงมาร์คสองตัว สามตัว
อ๋อ
โอ้
สวย
ตายหมด
หัวแตกนัดสุดท้าย หัวแตกนัดสุดท้าย
หมดเนี่ย
เหลือเตียงบนบ้าน
โอ้ช็อตเด็ดเลยฟิวเมื่อกี้เนี่ย
เออตี้มาร์กเหลืองอะ เออ
ช็อตช็อตเด็ดเลยมันกระโดดหัวแตกกลางอากาศเลยเมื่อกี้
ตีบ้านน้องตีบ้านน้องตีบ้าน
เข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
เอานี้รถมันไหม
เช็คข้างหน้าเลย นี่มันสโมกกันเหรอ
เหยียดเหยียด มันโมกให้กันแล้วนะ
ดักมันดักมัน
เหยียดเหยียดเหยียด
ดักโจมตีดักโจมตี มันไม่น่าจะวิ่งมาทางเราแล้วมันน่าจะอ้อมหลัง
เหยียดเหยียด
เฮ้ยขับรถขับรถ กระบาลแยกไปหนึ่งดอกนะ
มึงจะขับอีกไหมรถนะฮะ
ไปแล้ว ตึงจัด
มึงจะขับอีก
ใครยิงมาวะ
ขึ้นรถปุ๊บ ขึ้นรถปุ๊บหัวแตกเลยไอ้
เอาเอาเอาอหย่างอ่ะ คือเสียงไม่ออกหลายหลายหม่องแท้
อืม
ตายแล้ววะ
ไม่ดีมึงบ่บ่บ่ ไปแล้วอ้อมอ้อมบ้านฟ้าแล้ว
วิ มันหลบมินมินมินนิดเดียวเมื่อกี้ ตายวงเนี่ยหนีจังสิ
อ๋ออย่าว่ามันชุบกันได้ละ
ผมสู้อยู่ปัง มันปั๊มสู้อยู่ ไม่ก่อวะ
ว่าที่กูยิงมันน็อกนะ
มาเขียวมีคนโดด
อ้อมอ้อมแน่อ้อมอ่ะน่าที่อ้อมขึ้นทั้งทีอ่ะอ้อมหลังหลังอันนี้แน่นอนอ่ะจังสิ
ชอบเลยเมื่อวานเนี่ยเล่นกับไอ้ตั้ม ชอบเลยจังหวะขึ้นรถนี่
อ้อมแน่นอน โอ้สมกอแบบทีๆจักบาทก็น่า
ในเมืองมีนะ
เชน้อง
อยู่ตึกมั้ง ผมไม่
โอ้ฟิวตามเก็บตัวนี้บ่ปล่อยเลยวะ
เฮ้ยฝนตกว่ะ
ตกหล่นแล้ว เอ้า ตกมันอยู่น้ำมันเดียวกันปะนี่
ว่าฟิวมันอยู่สารคาม
อันนี้ก็ใกล้ๆละ น้ำบ่ต้อง
เหี้ยมันยังไม่ตายว่ะตีนั่น
โดดลงแล้วตึกมาเขียว
เออยังมาตาย
เออว่ะยังบ่ได้คิวอยู่
เกี่ยงกับตาแน่ตาแน่ อ้อมแน่อ้อมไปทางใดวะซุ่มหานี่เสียงว่ายาเยอะพอสมควร
ส่องเบิ่งกันนะ
บักบักฟิวนั่นกับสารคามเหมือนกันเด้บัก
มันติดในเมืองไม่ค่อย
มิดฟิวอ่ะ
มีฟิวมันภายในเมืองอะ
เออโอ้ ทางในเมืองอันนี้ทางบ้านนอกเด้
แม่นทางบ้านนอก แถวชายแดน
มีซีเวียนเนอะ
เออมีเซเว่นเด้อบ้านนอกอะ
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยฟิวฟิว มันขับรถฟิวตีนะมันขับรถเนี่ย
นะ มาตรงนั้นเหรอ ที่เลยครับ
นั่นน่ะ
เฮ้ยเฉียวหัวกู มึงยิงมาดิบอลนี่เนี่ย
แมนแมนกูยิงกูยิง
เหี้ยอัดกำแพงถึงหนากูเลยอะ จอดหนาวอ่ะ
บ่รู้ว่ะ
งี้ นี่ไงนี่ไง
โอ้ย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 
ตรงข้ามตรงข้าม
ตึกนี่ตึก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 
ตึกเลย
มันได้ยินเสียงมันได้ยินเสียงบ่อนยิงสไนเด้ครับเมื่อกี้
ตึกนี่เหรอ
ตึกนี่ตึกนี่ตึกนี่
อ่าเห็นแล้ว
แต่ตึกตึกมาเตะ
เฮ้ยเหี้ย เขาต้องเดินวะ ต้องไปข้างล่างเลยวะ
ข้ามฝั่งนี่น่าสิง่ายกว่านะ
งานไหนตึกเยอะเลยวะเนี่ย
ข้ามไปฝั่งพุ่นบ่น่าสิง่ายกว่าบ่ ไอ้ซุมนี่ก็ลงแล้วได้นี่บ่บ่เห็นโผล่มาเลยอะ
บอลนะ เดินฝั่งไหน ฝั่งมากสามเหรอ
น่าจะ
อืมก็ได้พี่
ฝั่งเหนืออะไรบอลไป
น่าจะง่ายกว่า
ได้วง
ไปไปดักบักมากสมพร้อมเด้
อืม เสียวหลังวะ
ตึกส้ม
เออนี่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 มันขึ้นไปเขานะเขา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 ที่บ้านน้อง
ใช่ไหมเนาะ
อันนี้มึงยิงไหนตรงไหนตึกเหรอ
มาสี่
มาร์คสามมาเหรอเนี่ยมาร์คสามทั้งเขาอ่ะ
เข้ามาเขียวไปผมไม่ตาย
โอ้ยไอ้เหี้ย เจอเลยข้างหน้า
โอ้ย
ขวย
บนเขา บนเขามากฟ้ามากฟิว
เบอร์สองก็มี
ชุบได้ไหม ชุบได้ ชุบได้ชุบได้อยู่มุมปิดประตูไว้ก่อน ต้องปิดประตูไว้เนาะ วงจะบีบ
มาร์คฟ้าอยู่ไสแอนบอล
เนี่ยเปิดประตูเข้าไปเห็นแต่หัว
ล็อกหน้าประตูให้หน่อยพี่
มันสโมกปิดเลยมองไม่เห็นเลย
ไหนวะ
ผมบนเขาไม่ตาย
เขาหายไปแล้วอ่ะ
ลงแล้วพี่วิ่งลงแล้วเขา
โอ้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 วงแรงจัด
อุ้ยตกใจ
เชี่ยเกือบตาย
อยู่บนหัวเรา อ๋อเสียงฟิวติ
ไม่ใช่เสียงมันแหละ
อุ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้วงดีเกิน ไปไงต่อนี่
ผู้ใดยิงบันอยู่ใส่อ่ะ
บ่รู้คือกัน
โอ้ยแล้วแล้ว
ชั้นสองเลย
น็อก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 ตัวนั้นน็อก ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
สอบแม่งให้หมด
เอ้า ไอ้เหี้ยตีนี้ยังบ่เบิดอีก ตีนี้ยังไม่หมดอีกนะ
ข้างหน้าเราก็มีอีกนะ
อ๋อบอกเว้ยเอ้ย
เอ้าชิบหายแล้ว
อืม ยังกันนะ
โอ้เออ
เอ้า
เหี้ยกูจะตายวะ หมดมุกจริงว่ะ
เอี่ย
โอ้